สวัสดีค่ะ ช่องยายวันพัทยาชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันอยู่ตรงหน้าโรงแรม รอยัลคลิฟโฮเต็ลกรุ๊ปเนาะ มาดูความสวยงามนะของน้ำพุเนาะ เพราะว่าวันนี้ยายวันยายวันขึ้นมาออกกำลังกายนะก็ ก็ได้ผ่านมาตรงนี้นะก็เลยให้ดูโรงแรมนะ รอยัลคลิฟโฮเต็ลกรุ๊ปเนาะ เป็นโรงแรมที่ที่สวยงามนะ นี่ก็ยายวันให้มาถ่ายดูนะ สวยสวยมากเดี๋ยวยายวันจะพาไปที่ออกกำลังกายนะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นสถานีอุตุนิยมวิทยานะคะ ของเมืองพัทยาเนาะ เดี๋ยวเราไปดูออกกำลังกายนะว่ามีอะไรมั่งนะ ไปดูวิวสวยๆนะ เอฟ ซี นะบรรยากาศสวยมากนะ สวยจริงๆนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ก็มีออกกำลังกายกันเยอะแยะนะ นี่วันก็ได้มานอนกับเพื่อนนะ มากับเพื่อนข้างในพัทยานะ ก็เอาความสวยๆมาให้ดูนะ มาดูวิวนะข้างบนว่าสวยมากนะ สวยนะ อันนี้ก็จะเป็นทางลงทางเส้นนี้เราก็สามารถลงอ้อมไปแหลมบาลีไฮได้นะตรงนี้นะ อ้อมลงไปแหลมบาลีไฮได้นะ อันนี้ก็จะเป็นที่ออกกำลังกายนะ นะ ทุกคนก็จะมาออกกำลังกายกันนะตรงนี้นะ นะเดี๋ยวยายวันจะพาไปดูวิวนะ วิวสวยๆนะว่าสวยไหมนะ นี่ก็คือที่ออกกำลังกายนะทุกคนก็จะมาออกกำลังกาย เพื่อนก็มามากับเพื่อนเดี๋ยวเราไปดูวิวกันนะไปดูวิวว่าสวยไหมนะเดี๋ยววันจะพาไปดูวิวแป๊บหนึ่งนะคนก็มาออกกำลังกาย อันนี้ก็ออกกำลังขาเนาะ อนุญาตถ่ายนะคะ นี่ก็ แต่ละคนก็มาออกกำลังกายกันนะ อันนี้เดี๋ยววันจะพามาดูวิวข้างล่างนะ สวยมากทุกคนนะ ข้างล่างจะเป็นแหลมบาลีไฮนะ เห็นไหม สวยไหมทุกคนนะ นี่นะสวยมากนะ สวยไหมทุกคนสวยไหมดูเรือนะ อืมสวยงามนะ ที่เราจะไปเกาะล้านเราก็เราก็จะไปตรงนี้แหละทุกคนนะที่ไปเกาะล้านนะ นะแล้วก็ก็จะไปกันตรงนี้นะเกาะล้านนะ สวยมากเป็นอะไรที่สวยงามมากนะ สวยมากนะ นู้นฟากนู้นก็จะเป็นแถบพัทยากลางนะ นะ นะ อันนั้นก็จะเป็นที่เราจะไปเกาะล้านนะ เราก็จะไปลงเรือตรงนั้นนะลงเรือตรงนู้นนะ ที่จะไปเกาะล้านนะ นี่ที่เราสะพานตรงนี้นะ ที่เราจะไปเกาะล้านนะ เอฟ ซี เห็นไหม นี่ก็สะพานตรงแหลมบาลีไฮนะ เรือก็จะออกละปูนเนาะ นะ